ขาวฉันคือค้างคาวฉันนอนกลางวัน ค้างคาวมันนอนอย่างนี้นะเอามือไว้อย่างนี้นะใช่ไหม อ่ะขอคนที่ใส่เสื้อลายออกมาก่อน เร็ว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 จบ นี่แหละลาย ก็มาดิมามาลายที่มีลายดอกนี่แหละไม่ใช่สีโทนออกมาหมดเลย แล้วแล้ว นี่อะไร นี่อะไร ฉันเป็นนกแต่ฉันมีหู ฉันเป็นหนูแต่ฉันมี ฉันมีสัญญาณซุปเปอร์โซนิก ฉันมีสัญญาณซุปเปอร์โซนิกไว้คอยเลือกมียามฉันมองไม่เห็นฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันนอนกลางวันฉันนอนฉันเป็นนกแต่ฉันมีหู ฉันเป็นหนูแต่ฉันมี ฉันมีสัญญาณซุปเปอร์โซนิก ฉันมีสัญญาณซุปเปอร์โซนิกไว้คอยเลือกมียามฉันมองไม่เห็น ฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันนอนกลางวันฉันนอน ไปมาต้องได้ต้องเยอะเลย ฉันเป็นนกแต่ฉันมีหู ฉันเป็นหนูแต่ฉันมีปีกฉันมีสัญญาณซุปเปอร์โซนิก ฉันมีสัญญาณซุปเปอร์โซนิก ไว้คอยเลือกมียามฉันมองไม่เห็นฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันคือค้างคาวฉันนอนกลางวันฉันนอนกลางวัน